นี่นะครับขณะเกิดเหตุรถกระบะชนท้ายกันนะครับทำให้มีรถได้รับความเสียหาย2คันบนถนนสุขุมวิทเส้นทางมุ่งหน้าเข้าตลาดสัตหีบ บริเวณตรงข้ามโรงเรียนสิงห์สมุทรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งภาพที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบก็ได้นำไม้กวาดนะครับมาทำการ เก็บชิ้นส่วนรถ บนท้องถนนรวมถึงกำลังดำเนินการที่จะหาวิธีกลบคราบน้ำมันเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับนี่นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายของโรงพักสัตหีบที่ได้มาอำนวยความสะดวกและให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในขณะเกิดอุบัติเหตุและกำลังอำนวยความสะดวก เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นจากคราบน้ำมันเครื่องที่อยู่บนท้องถนนรวมถึงเศษชิ้นส่วนรถยนต์นะครับที่อาจจะส่งผลเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ที่ใช้รถสัญจรผ่านไปมาได้ นี่นะครับก็ เป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างมากนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายนั้น ได้ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ อำนวยความสะดวกบนเส้นทางจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ เป็นภาพที่สุดประทับใจของตำรวจโรงพักสัตหีบเรานี่เองนะครับ นี่นะครับตอนนี้ นี่นะครับเป็นภาพที่ประทับใจอย่างมากกับผู้ที่พบเห็น นะครับผมเองนั้นได้ถ่ายในระยะไกลนะครับเพื่อไม่ให้ตำรวจรู้ตัวว่าผมนั้นกำลังแอบบันทึกภาพในการทำคุณงามความดีและทำหน้าที่ของเจ้าความเป็นตำรวจนะครับ นี่นะครับก็ เป็นภาพที่สุดประทับใจ ต่อผู้พบเห็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายนี้นะครับจะเป็นใครนั้นตำแหน่งอะไรและชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่บริเวณหน้าจอนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ได้มาเก็บบันทึกภาพ อันประทับใจนี้ให้กับผู้ชมและก็ชาวอำเภอสัตหีบได้เห็นนะครับว่าตำรวจนั้นเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และมีหน้าที่ในการให้การช่วยเหลือสังคมในทุกๆด้านเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณและขอให้ทุกๆคนช่วยเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่และก็มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนต่อไปนะครับ นี่นะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้มีการไปสั่งการหรือมีการเตรียมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดนะครับแต่หลังจากเกิดเหตุแล้วทั้งสองนายนี้ก็ได้ปฏิบัติงานกันอย่างทันท่วงทีโดยที่ไม่มีใครสั่งนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับก็ฝากแสดงความยินดีไปยังแม่บ้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับที่ มีพ่อบ้านที่ขยันขันแข็งนะครับนี่นะครับกลับไปบ้านก็คงจะต้อง ขยันขันแข็งแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับหรืออาจจะดีกว่านี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า ไม้กวาดทางมะพร้าวและที่ตักขยะที่ตำรวจนำมาใช้ในการเก็บกวาดท้องถนนนั้นนำมาจากที่ใด ผมขอบอกทุกท่านก่อนเลยนะครับ ว่าผมเองนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะบันทึกภาพจนเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ตอนนี้ภารกิจการเก็บกวาดของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่าจะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ทั้งสองนายนั้นก็กำลังถือไม้กวาดและที่ตักขยะเดินข้ามถนน ส่วนจะไปไหนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งคู่นั้นก็เดินปรี่เข้าไปที่บ้านเรือนของประชาชน ที่อยู่ตรงใกล้กับจุดเกิดเหตุ โดยนำไม้กวาดและ ที่ตักขยะไปส่งมอบคืนให้กับเจ้าของบ้านนะครับ ซึ่งเชื่อว่าตำรวจทั้งสองนายนั้น น่าจะไปทำการหยิบยืมมาก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะนำมาปฏิบัติการในการเก็บกวาดท้องถนน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน เอาละครับ ในวันนี้เรื่องราวดีๆ ที่ผมนำเก็บมาฝากทุกท่าน ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนยิ้มได้และมีความสุข และขอให้ตำรวจทั้งสองนายเป็นพ่อบ้านที่ดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ